โยสวัสดีครับ ผมเบควันจากช่อง I'm Bboy ครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่วงพากย์ B-Boy สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปผมคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการเต้น B-Boy นะครับ และถ้าเพื่อนๆกำลังสนใจเกี่ยวกับการเต้น B-Boy ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจต่อไปให้ผมได้ทำคลิปดีๆออกมานะครับ การแข่งขัน B-Boy วันนี้ที่ผมจะมา reaction ให้ฟังนะครับ เป็นการแข่งขันของระหว่าง B-Boy ในตำนาน 2 คนนี้ครับ นั่นคือ Physicx ครับจากทีม River Crew เกาหลีและ B-Boy Lilou ครับจากทีมโปเกมอนคูฝรั่งเศสนะครับ มาเล่า background คร่าวๆของ 2 คนนี้และเกี่ยวกับงานแข่งด้วยเพราะว่างานแข่งเนี้ยเป็นงานการแข่งขันปี 2006 ปีนี่ปี 2021 ใช่ไหม16 ปีที่แล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ผมจะพาย้อนเวลาไปฮะว่า 16 ปีที่แล้ว B-Boy ยุคนั้นเขาเต้นกันยังไง ผมบอกเลยนะว่าต่างจากสมัยนี้มากนะครับ background ของ 2 คนนี้เริ่มจาก Physicx ก่อนเลยครับ Physicx เป็น B-boy จากทีม River Crew ซึ่งเป็น generation แรก ๆ ของเกาหลีเลยนะฮะ Physicx เนี่ยก็จะเต้นแนวแบบฝืนๆในยุคผมนะครับผมเต้นปลายปี 2009 นะฮะไอคลิปเนี่ยก่อนผมเต้นประมาณ 3 ปีนะฮะ3-4 ปีโดยประมาณนะครับก็เอาง่ายๆคือคลิปนี้เขาแข่งกันที่ผมยังไม่ได้เริ่มเต้น B-boy เลย Physicx เล่นท่าแนวฝืนหรือว่าฝืนธรรมชาติอาจจะแบบแปลกๆให้ฝืนธรรมชาติคืออะไรก็คือ B-boy รุ่นผมกันนะครับตอนที่สมัยผมเพิ่งเต้นเนี่ยเขาจะเรียกคนที่เล่นท่าแนวเนี้ยคือแบบท่าฝืนธรรมชาติก็จะเป็นออกแนวแบบ balance ฝืนๆหน่อยเอาเป็นว่าเดี๋ยวพอดูคลิปเพื่อนๆก็จะนึกออกเองถ้าใครเต้น B-boy เนี่ยรับรองว่าต้องรู้จัก B-boy คนนี้แน่นอนถ้ายิ่งรุ่นผมเนี่ยยิ่งรู้จักเลยแต่ถ้าน้องๆรุ่นใหม่หรือว่าคนที่เพิ่งเต้นตอนนี้อาจจะแบบเฮ้ยยังไม่รู้จักก็ไม่แปลกก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาได้รู้จักกันนะครับส่วน Lilou นะครับเขาจะเป็นคนที่เต้นแบบ feel แรงมากนะครับเวลาการแข่งขันของเขาเนี่ยทุกการแข่งขันเพื่อนๆจะเห็นว่าโหเขาเต้นได้แบบ burn แบบสะใจมากนะฮะ Lilou ก็จะเป็น B-boy ที่เล่นแนวแบบtrick หน่อย freeze แล้วก็ footwork move ไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ยุคนั้นเขายังพอมี move อยู่บ้างนะแต่ว่าบอกเลยและพอมาพูดถึงการแข่งขันในยุคนั้นนะครับตั้งแต่ยุคปี 2000 เป็นต้นมานะฮะยุคแรกๆปี 2000 จนถึงปี 2008 2009 เนี่ยยุคนั้นเนี่ย B-boy เนี่ยมันจะไม่ได้มีความเล่นท่าหลากหลายและซับซ้อนหรือครีเอทีฟเท่ากับสมัยนี้ สมัยนั้นคือมันเป็นท่าแบบท่าที่เข้าใจง่าย แต่ทำยากพูดงี้ดีกว่าเพื่อนๆจะได้เห็นภาพก็เป็นท่า basic ธรรมดาเลยไม่มีท่าแบบแปลกๆแหวกแนวออกมานะครับยุคนั้นนะครับมันเป็น create มันมี create เหมือนกันแต่เป็น create ที่แบบไม่ได้ซับซ้อนมากแต่มันทำยากดีกว่า ซึ่งผมว่ายุคนี้ก็ยังทำยากอยู่นะถ้าคนทำได้นะแต่ยุคนั้นแม่งเป็นยุคแห่งการแข่งท่ายากจริงๆนะครับยากขนาดไหนเดี๋ยวมาชมกันดีกว่าผมบอกเลยว่าเดือดมาก ตื่นเต้นตื่นเต้น มาแล้วฮะ ดูซะก่อนครับกราฟิกในยุคนั้นนะครับ <laughs> แบบยังกับเกม Street Fighter เลย <laughs> โง่มีภาพเป็นแบบเหมือนตัวการ์ตูนขึ้นมา ก็จะดูถ้ามายุคนี้ทำอย่างนี้ก็ดูเฉยๆนิดนึง <laughs> MC ยุคนั้นก็จะแบบว่ายุครุ่นผมนะยุคนั้น MC ก็จะแบบ VC อย่างนี้นะ <laughs> โอ้โหเดินออกมา อย่างกับทัวร์นาเมนต์ feel เหมือนมาต่อยมวยเลย ดูเห็นไหมการแต่งตัวของ B-boy ยุคนั้นนะครับเขาก็จะแบบ ถกแขนข้างนึงถกขาข้างนึงใส่สนับศอกสนับเข่าอะไรอย่างนี้ นะซึ่งต่างจากสมัยนี้นะฮะ ทีรูสมัยวัยรุ่นครับ ตอนนี้หัวโลน skinhead เรียบร้อย <laughs> เดินมาแล้ว ขึ้นเวทีนะทักทายหน่อยนี่ <laughs> friendly friendly <laughs> โอเคเหมือนเดิมครับเวลาจะก่อนจะแข่งขันนะครับทุกสองฝ่ายก็จะดูเชิงกันก่อนถ้าใครออกก่อนก็ต้องมั่นใจว่าจะเก็บอีกฝ่ายได้เพราะฉะนั้นใครออกก่อนจะมองว่าถูกเสียเปรียบนั่นเองนะครับ มาดูครับว่าราวนี้ใครจะออกก่อน Physicx หรือ Lilou Physicx หรือ Lilou มาดูกัน bboy ยุคนั้นเขาจะเต้นกันยังไงนะครับ Physicx ออกก่อนครับ เปิดตัวมาด้วย Toprock และท่า elbow spin โอ้โห signature move บอกเลยว่าท่านี้แม่งโคตรยากยุคนี้แบบคนทำได้ขนาดนี้นี่น้อยมากนะบอกเลย โอ้ เมื่อกี้นะครับเปิดตัวโบอัพด้วย elbow spin โอ้โหโอ้โหเชี่ยโอ้โห โหแม่งแน่นมากอะหกสูงแน่นมาก ฮะ Physicx ก็จะเล่นแนว freeze freeze นะครับ ต่อด้วยอะไร โอ้ย hand grind บอกว่าท่านี้ผมไม่ได้จำชื่อท่าไม่ได้โอ้โหดู Lilou เย็ดแน่โทมัสสอดขาจับโอ้โห โอ้ โหจัด Lilou จะเล่นชอบเล่นท่าแนวแบบขาแบบพันๆกันข้างหน้าอย่างนี้เนี่ย <laughs> โอ้ย โอ้แอร์แชร์ trick โหด ผมว่า Lilou ยุคนั้นนี่ท่าหนักกว่าตอนนี้เยอะเลยนะ โอ้โหแต่จะมีการแป๊กอยู่ จะสังเกตว่า bboy ยุคนั้นและยุคนี้นะฮะ ต่างกันเรื่องการ โอ้ โอ้ โอเคจะสังเกตว่า bboy ยุคนั้นกับยุคนี้นะฮะต่างกันมากเลยนะครับบอกเลยยุคนั้นนี่เป็นเหมือนการแข่งท่ายากอะดูเด็ เหมือนกับว่าทุกคนอะ เอาท่ายากที่เป็นเซตสั้นๆของแต่ละคนอะ มาอัดใส่กัน โอ้โหโอ้โห balance เนี่ยอะไรเงี้ยฝืนธรรมชาตินะยุคนั้นพวกผมเรียกกันว่าฝืนธรรมชาตินะครับยุคนี้คงไม่มีใครใช้คำนี้นะดูเฉยๆนะฝืนธรรมชาติ <laughs> มาจะตอบโต้ไงต่อดู อ๋อ up lock ครับ up lock เนี่ยก็คือการเต้นแบบว่า burn ฝ่ายตรงข้ามแล้วก็จะมีการแบบ ขึ้นลงขึ้นลงคือนั่งย่อแล้วก็เต้นแบบย่อขึ้นลงนี้นะครับซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากการ lock dance นั่นเองนะครับ โอ้ ซึ่งผมบอกเลยว่ายุคนี้ก็ไม่มีใครทำ up lock เท่าไหร่แล้วนะ bboy <laughs> แต่ยุคนั้นยังมีให้เห็นอยู่นะ โอ้โหผมแปลกกระจายเลยเหรอ <laughs> เฮ้ยแต่ท่าโหดจริงว่ะ ถ้าไม่แปลกนี่คือโหดชิบหายเลยเนี่ย โอ้โห แต่ Lilou ท่าซ้ำเยอะเนี่ย Physicx คือใส่อะไรต่อ Master Sweep อู้ air track elbow tag ดิว 90 โอ้ยคือบอกเลยว่า combo Physicx นี่เล่นยากมากเลยนะครับเนี่ย combo แบบนี้นี่ ถ้าไม่แน่นจริงนี่ทำไม่ได้ Footwork โอ้ เห็นไหมฮะยุคนั้นก็คือท่าเนี่ยมันไม่ได้เขียนแล้วมากมันดูง่ายแต่ทำอ่ะยาก ยาก ถ้าเทียบกับยุคนี้นะฮะ ไหนต่อ Lilou ผมเดานะโทมัสนั่นไงโทมัสจริงด้วยเย็ดแม่โทมัสกับขาอุ่นหัว แต่แปลกแต่แปลกโอ้แต่ก็โหดอยู่ถ้าทำได้นี่ถือว่าโหดอยู่ และนี่ก็คือการเต้น bboy ของ ปี 2006 นะครับการเต้น bboy ของปี 2006 เขาเต้นกันอย่างนี้นะฮะ โอ้โหแต่เก็บ beat ชิบหาย Lilou นี่ ถ้าพูดถึงความแบทเรื่องของการเป็นนักเต้นนี่ Lilou มีสูงกว่าเยอะเลยนะ ฟังเพลงเก็บ beat ขอเสียงคนดูด้วยไง Physicx โอ้โหเฮ้ยนี่ครับ signature เขาเลยครับเป็นท่าแบบว่าแนวแบบว่าเล่นหกสูงขึ้นลงเป็น freeze แบบขึ้นลงขึ้นลงนะฮะ โอ้โห แต่บอกเลย Physicx แม่งเต้นเท่มากอะ ยุคนั้น Physicx เต้นเท่มากนะฮะ จบยังจบยัง อะไรต่อ เอาถอดเสื้อเต้นต่ออย่ายังไม่จบ แต่ Lilou ฟังเพลงมากนะถ้าเทียบกับ Physicx ก็คือ Lilou เก็บ beat มากกว่าเยอะเลย อ่าฮะ เหมือน Lilou จะเริ่มหมดมุกแล้วนะครับ แต่ว่าที่ผมสังเกตมานี่ air chair กับโทมัสเยอะมากนะแล้วก็ตั้งหัว trick อะไรเงี้ย air chair สอด ขาพาดคออะไรเงี้ยคือผมว่า Lilou ท่าซ้ำเยอะมากเลยนะไม่ค่อยหลากหลายมากเท่าไหร่แต่ถือว่าโหด คือ ยุคนั้นถือว่าโหดมากนะครับเต้นแบบเนี้ยบอกเลยโดยเฉพาะ Physicx นะฮะถือว่าโหดมากยุคนี้คนเล่นแบบ Physicx ก็ยังน้อยนะฮะ มาดูครับว่าใครจะชนะนะครับ เนี่ยการแต่งตัวแต่ยุคนั้นก็จะแบบ old school นะ16 ปีที่แล้วแต่งตัวอย่างเงี้ย ใครชนะมาดู Physicx ชนะ โอเคครับ หลังจากการแข่งขันจบเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ บอกเลยว่าสุดยอดทั้งสองคน เอาเริ่มจาก Lilou ก่อนเลยแล้วกันนะครับ Lilou นี่ผมเห็นเขาเล่นจากในคลิปเนี่ยเห็นอยู่แบบ3ท่าหลักๆเลย footwork ข้างหน้ารอบหน้าของเขาจะเล่นแบบขาเกี่ยวใบโค้งไปโค้งขาไปมาอย่างเงี้ยเลยแบบเร็วๆนะขาพาดคอบ้างอะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็มี air chair เนาะหลักๆ air chair โคตรแน่นนะสูงมากแล้วก็ air chair แบบแน่นแบบจับสอดขาได้เลยนะครับโทมัสก็จับสอดขาได้หลักๆแล้วก็มีตั้งหัว freeze นิดหน่อยของ Lilou จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนของ Physicx นี่บอกเลยว่าประทับใจมาก ยุคนี้ในความรู้สึกผมนะตอนเนี้ยก็ยังเท่อยู่ซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนนี่บอกเลยว่าโคตรเท่นะ Physicx นี่คือเป็นไอดอลของ bboy หลายๆคนในยุคผมหรือว่าในยุคนั้นเลยนะครับยุคนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้มีแบบท่าหลากหลายเหมือนปัจจุบันนี้นะก็จะเห็นว่าในคลิปเนี่ยเวลาเขาเต้นเนี่ยเหมือนกับเอาเซตที่เป็นเซตท่าย่อยๆเนี่ยมาอัดแข่งกันสมมติใส่เซตนี้ออกไปปุ๊บแล้วก็จบจบแล้วก็อัดอีกเซตนึง มันจะเป็นเหมือนแบบเหมือนมาโชว์แข่งท่ายากกันเลยผมมีความรู้สึกอย่างนั้นนะในยุคนั้นนะมันก็จะไม่มีความต่อเนื่องของท่าเหมือนสมัยนี้นะซึ่งสมัยนี้เนี่ยพูดถึงความ create ความต่อเนื่องมันจะเยอะกว่าสมัยนู้นนะครับมันก็พัฒนาไปตาม generation หรือว่าตามยุคสมัยนะเป็นเรื่องปกตินะครับก็ความต่อเนื่องอย่างเช่นเวลาคนออกไปเต้นเนี่ยเต้นตั้งแต่ Toprock แล้วก็เต้นลากยาวเป็น combo ไปเลยก็คือเต้นท่ามาเป็นชุดเลยตั้งแต่ข้างบนลงข้างล่างเสร็จจนจบทำ Powermove หมุน footwork อะไรเสร็จจนจบแล้วก็ขึ้นมาข้างบนจบท่าจบแล้วก็แบบ clean clean คือสะอาดแบบไม่มีการแป๊กนะครับถึงแป๊กก็มีการเก็บงานตัวเองนะครับซึ่งในยุคนั้นเนี่ยก็คือมีการแป๊กให้เห็นเลยนะฮะแล้วก็ไม่มีเก็บงานด้วยสมมติเซตนี้ทำพลาดไปขึ้นมายืน Toprock ใหม่แล้วก็ทำเซตนี้อีกรอบนึงมันยังมีแบบนั้นนะฮะยุคนั้นผมว่าคนเขาไม่รู้ว่าเขาซีเรียสกับเรื่องการแป๊กกันหรือเปล่าหรือเก็บงานหรือเปล่านะครับเพราะผมก็เต้นไม่ทันยุคนั้นนะครับแต่ดูแล้วน่าจะซีเรียสน้อยกว่ายุคนี้ฮะหลักๆการเต้นยุคนั้นเนี่ยประมาณนี้สองคนนี้เป็นตำนานของเรดบูลเหมือนกันก็ Physicx กับ Lilou เคยมาไทยแล้วเพื่อนๆเคยรู้หรือยังว่าเขาสองคนนี้เคยมาไทยโดยเฉพาะ Physicx นี่มาบ่อยมากผมก็เคยเจออยู่บ่อยๆนะฮะ Physicx นี่ปัจจุบันนี้เขาเต้น drop ลงเยอะนะครับผมว่าน่าจะเป็นด้วยเรื่องของอายุอะไรอย่างนี้ด้วยถ้าเพื่อนๆเข้าไปดูก็ลองพิมพ์ดูนะครับ Physicx ปี 2018 2015 ขึ้นมาอะไรเงี้ยเขาไม่ค่อยได้แข่งแล้วส่วนใหญ่จะเป็นกรรมการโชว์จัดโชว์เงี้ยแต่คือเต้นน้อยมากคือเต้นแบบธรรมดามากท่ามันก็ไม่ได้ดุดันเหมือนสมัยก่อนแล้วนะฮะส่วน Lilou นี่ก็ยังเต้นแบบเต้นดุดันไม่มีผิดเลยเหมือนสมัยก่อนเลยแต่ท่าหลากหลายกว่าแล้วก็ท่าหนักเหมือนจะน้อยลงกว่าเน้นเต้นมากกว่านะฮะหลักๆคือประมาณนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้ความรู้นะฮะว่าที่มาที่ไปของ bboy เป็นยังไงแล้วสมัยก่อนกับสมัยนี้มันต่างกันยังไงจากคลิปนี้นะครับโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับช่อง I'm Bboy ด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ Peace.
I see, I see. See, see.